สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Elevate Hub นะครับ พื้นที่ที่เราจะมายกระดับชีวิตเอ่อพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน วันนี้ผมมีเรื่องดีๆ จากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เพิ่งอ่านจบไปแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลย อยากเอามาเล่าสู่กันฟังเลยครับ
ค่ะ น่าสนใจจังเลยค่ะ เล่มไหนเหรอคะ
ชื่อเล่มว่าพลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตนะครับ ของ VexKing
อ๋อ VexKing เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
ครับ อ่านแล้วเหมือนได้เจอเอ่อเหมือนเจอขุมทรัพย์ข้างในตัวเองเลยครับ
ฟังดูดีจังค่ะ เหมือนกำลังจะบอกว่าจริง ๆ แล้วพลังที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในการเยียวยาใจหรือสร้างความสุขจริง ๆ เนี่ย มันก็อยู่ข้างในเรานี่เองใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่เลยครับ แก่นหลักๆที่ผมจับใจความได้เลยนะ คือเรื่องการรักตัวเองหรือ self love เนี่ยแหละครับ กับอีกเรื่องคือการดูแลใจตัวเองหรือ self care
อือฮึ
VexKing เขาบอกว่า สอง อย่างนี้มันคือฐาน คือแบบพื้นฐานที่มั่นคงที่สุดเลยนะ ที่จะช่วยให้เราข้าวข้ามเรื่องเก่าๆที่เคยทำให้เจ็บปวดได้ แล้วก็เดินหน้าสร้างชีวิตดีๆ ให้ตัวเอง
อืม การรักตัวเองนี่ฟังเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆมันก็มีความลึกซึ้งของมันอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่แบบบอกรักตัวเองหน้ากระจกทุกวันอะไรแบบนั้นน่ะ แต่คือมันคือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็นจริงๆอะค่ะ ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่อาจจะยังแบบยังไม่โอเคเท่าไหร่
อืม อืม
การให้อภัยตัวเองเวลาทำพลาดด้วย แล้วก็เอ่อการปฏิบัติต่อตัวเองดีๆ เหมือนที่เราทำกับเพื่อนรักเลยค่ะ
โห ชอบการเปรียบเทียบนี้มากเลยครับ มันเห็นภาพชัดเจนมากเลย
ค่ะ
ส่วนเรื่องการดูแลใจตัวเองหรือ self care เนี่ย ก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ ในหนังสือเขาแนะนำวิธีง่าย ๆ ที่เราทำได้จริงเลย เช่นเออลองฝึกอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น
Mindfulness
ใช่อะ mindfulness ที่เราคุ้นๆกันนั่นแหละ หรือจะลองเขียนบันทึกความรู้สึกก็ได้นะ แบบระบายออกมาบ้าง มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
จริงค่ะ การเขียนนี่ช่วยได้เยอะเลย หรือการพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติง่าย ๆ ก็ช่วยได้นะคะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
หรือแม้แต่เรื่องการตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะบอกว่าไม่ เพื่อปกป้องพื้นที่ใจพลังงานของเราเอง
ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นเราง่าย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นการดูแลใจตัวเองเหมือนกัน
ๆ อีกเรื่องหนึ่งที่ VexKing พูดถึงแล้วผมว่าโหมันตรงใจน่าจะตรงใจหลาย ๆ คนเลยคือเรื่องการรับมือกับบาดแผลในอดีตครับ
อืม เรื่องนี้สำคัญมากเลยค่ะ
เขาไม่ได้บอกให้เราลืมเรื่องแย่ ๆ นะครับ แต่ชวนให้เราแบบกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันทำความเข้าใจมัน
เรียนรู้จากมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรียนรู้ว่าบทเรียนจากเรื่องนั้นคืออะไร แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยวาง ไม่ให้มันกลับมามีอิทธิพลกับชีวิตเราตอนนี้ได้
อืม ซึ่งกระบวนการตรงนี้มันสำคัญมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลย จากที่เราเคยรู้สึกเป็นเหยื่อของอดีตอะไรเงี้ย
ครับ
ก็กลายมาเป็นผู้เรียนรู้ที่เอาประสบการณ์นั้นมาเป็นพลังให้เราโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้นได้จริง
จริงมาก ๆ ครับ อ่านไปก็คิดตามไป เออ การเยียวยาตัวเองนี่มันเป็นการเดินทางเนอะ
ๆ ใช่ค่ะ ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา ต้องอดทน แล้วก็ต้องทำสม่ำเสมอด้วย การรักตัวเอง ดูแลใจตัวเองเนี่ย มันเหมือนเรารดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้ในใจเราเลยนะครับ ทำให้มันค่อยๆ แข็งแรงขึ้น มีความสุขจากข้างในได้จริง
มันก็ชวนให้เรากลับมามองตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเออที่ผ่านมาเราได้ใช้พลังของการรักตัวเอง การดูแลใจตัวเองเนี่ยมาช่วยจัดการเรื่องในใจบ้างหรือยัง
ๆ อืม
แล้วเรามีวิธีดูแลใจในสไตล์ของเราเองแบบไหนบ้างนะ หรือถ้ายังไม่เคยลองเลย อะไรอาจจะเป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกที่เราจะเริ่มเดินทางสายฮิวใจนี้ได้บ้าง
ใช่เลยครับสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องเก่าๆในใจที่ยังติดค้างอยู่นะครับ หรือแค่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นดูแลใจตัวเองให้ดีขึ้นจริง ๆ อยากได้กำลังใจดีๆ เหมือนมีเพื่อนที่เข้าใจคอยนำทาง
ค่ะ
ผมว่าหนังสือเล่มนี้ พลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตเนี่ย ตอบโจทย์มากๆเลยครับ ลองหามาอ่านดูนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะค้นพบพลังดีๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเหมือนที่ผมรู้สึกก็ได้
เป็นเหมือนเครื่องมือดีๆ หรือแสงนำทางเล็ก ๆ ที่จะช่วยให้การเดินทางครั้งนี้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้นนะคะ
ครับผมหวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาแบ่งปันกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามฟัง Elevate Hub ของเรา
ขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ